ต๋ามคำเรียกร้องป้อแม่ปี้น้อง ใค่อยากหื้อแป๋งแอปเปิ้ลแช่บ๊วย คราวก่อนเฮาเยียะฝรั่งแช่บ๊วย เปิ้นว่าลำขนาด วันนี้ก็เลยอยากหื้อแป๋งแอปเปิ้ลแช่บ๊วยหื้อกิ๋นน่ะ เฮาก็เลยขะใจ๋ล่นมาผ่อแอปเปิ้ล มาซื้อแอปเปิ้ลลูกใหญ่ๆ สักกำก่อนเนาะ ได้ของอะหยังครบแล้วนะ เฮาก็ขะใจ๋ล่นมาบ้าน ของมันก็มีบ่นักเนาะ ก็มีแอปเปิ้ล บ๊วยหวาน บ๊วยเก็ม แล้วก็บ๊วยดอง น้ำต๋าลตี้ใจ๊ก็จะเป๋นหล่อฮั่งก๊วย ส่วนแอปเปิ้ลเฮาก็เลือกลูกงามๆ ลูกใหญ่ๆ เนาะ เวลาเฮาเอามาเยียะ มันจะได้กรอบๆ แล้วก็เนื้อนักๆ เฮาก็จัดก๋านล้างทำความสะอาดแอปเปิ้ลหื้อดี แล้วเฮาก็นำแอปเปิ้ลมาปอกเปลือกเตรียมไว้ก่อน เฮาปอกเปลือกแล้วนะ เฮาก็คว้านเอาแก๋นก๋างตังในออกเหีย พอเฮาปอกเปลือกแอปเปิ้ลเรียบร้อยแล้วนะ เฮาก็เอาแอปเปิ้ลมาแจ้น้ำเกลือไว้สักกำก่อน แจ้น้ำเกลือไว้สักกำ แอปเปิ้ลมันจะได้บ่ดำ มันจะได้บ่เศร้าเนาะ แจ้แล้วเฮาก็เอามาหั่นเป๋นชิ้นๆ แล้วแต่ใผอยากได้ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ตัดต๋ามชอบเลยเด้อ กำนี้เฮาก็งว้ายมาตั้งหม้อเลย แต่ยังบ่ต้องเปิดไฟเตื้อ เอาน้ำเทใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็ใส่บ๊วยหวานลงไป แล้วก็ตวยด้วยบ๊วยเค็มเนาะ เฮาก็ใส่สักหกเจ็ดเม็ดก็ปอ แล้วก็ใส่บ๊วยดองลงไปสักหกเจ็ดเม็ดเหมือนกั๋น บ่ดีใส่นักนะ เดี๋ยวเฮาใส่นักล้ำไป มันก็จะเก็มไปเนาะ แล้วก็ใส่น้ำบ๊วยดองลงไปตวยสักสามสี่จ๊อน เพิ่มความกลมกล่อมเนาะ กำนี้เฮาก็ใส่น้ำต๋าลหล่อฮั่งก๊วยลงไปเลย สีน้ำบ๊วยมันจะได้งามๆ ใผบ่มีจะใจ๊น้ำต๋าลทรายแดงก็ได้นะ เฮาบ่ต้องใส่น้ำต๋าลนักนะ เพราะว่าความหวานของแอปเปิ้ลมันมีอยู่แล้วเนาะ เนี่ย แล้วเฮาก็ใจ๊ทัพพีเนี่ย ก้อยๆ นิดๆ ตั๋วบ๊วยดอง เนื้อกับน้ำตังในมันจะได้ออกมาเนาะ เนี่ย กำนี้เฮาก็จะเคี่ยวต่อไปสักสิบนาทีเนาะ หื้อตั๋วเม็ดบ๊วยมันคายความกลมกล่อมของน้ำบ๊วยออกมาก่อนเนาะ น้ำบ๊วยมันจะได้มีรสชาติตี้เข้มข้นขึ้นเนาะ เนี่ยหันก่อ ตั๋วน้ำบ๊วยก็เข้มขึ้นแล้วนะ เวลาเฮาใจ๊น้ำต๋าลหล่อฮั่งก๊วย สีน้ำบ๊วยมันก็จะเข้มขนาดเลยอะ นี่ก็ได้ตี้แล้วนะ เฮาก็ปิดแก๊สได้เลย กำนี้เฮาก็จะป่อยรอหื้อมันเย็นตั๋วก่อนเนาะ หื้อน้ำบ๊วยมันเย็นตั๋วเลยนะ แล้วเฮาก็เอาแอปเปิ้ลตี้เฮาหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไปในถ้วยชามอย่างอี้ แล้วก็เอาน้ำบ๊วยตี้เฮารอหื้อมันเย็นตั๋วแล้วนะ เทใส่ลงไปเลย หื้อท่วมตั๋วแอปเปิ้ลเลยนะ แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวเฮาจะเอาไปแจ้ในตู้เย็น เฮาจะใจ๊เวลาแจ้สักสามสิบนาที กำเดียวเฮาก็เอาออกมากิ๋นได้ละ ใผชอบรสชาติตี้มันซึมเข้มข้นแต๊ๆ นะ ก็แจ้ไว้สักคืนก็ได้ เนี่ย เฮาก็แจ้ผ่านมาสามสิบนาทีแล้วนะ เฮาก็ยกออกมาเปิดได้เลย เนี่ย หันก่อ น่ากิ๋นขนาดเลยนะ ผ่อดู พอเฮายกออกมาจากตู้เย็นนะ เฮาก็จะกีบแอปเปิ้ลขึ้นมาอย่างเอี้ย เนี่ย แล้วเฮาก็เอามาเรียงไว้ในกล่อง แล้วเฮาก็เอาไปแจ้เย็นไว้ในตู้เย็นเนาะ เวลาจะกิ๋นก็จะได้หยิบออกมากิ๋นง่ายๆ เนี่ย เฮาเยียะใส่กล่องไว้จาอี้นี่นะ ดูต้างกิ๋นนะ คราวตี้แล้วนะ เยียะฝรั่งแช่บ๊วยนะ บ่ตันข้ามคืนน่ะ หมดลึงอะ นี่หันก่อ น่ากิ๋นขนาดเลยนะ ใส่กล่องไว้จาอี้ นี่หันก่อ ชิ้นใหญ่ๆ กรอบๆ น่ากิ๋นขนาดเลยนะ ป่ะ ไปกิ๋นกั๋น